สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่อง เหรียญร9คลิปนี้ช่องเหรียญร9ก็จะนำเหรียญแบบไม่ธรรมดาชนิด1 บาท เป็นของรัชกาลที่9มาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชม ช่องนี้ไม่ธรรมดานะครับ คลิปนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา เป็นคลิปเหรียญที่มีความผิดปกตินะครับ ทางช่องของเราไม่ได้นำภาพแล้วก็ไม่ได้นำแบบของไม่จริงมาให้ดู นำเอาของจริงสดๆให้ดูเลยนะครับ อย่างในคลิปนี้นะครับ ก็มี <coughs> เหรียญพระเศียรเอียงหงายนะครับ มาให้ดู แล้วก็พระเศียรเอียงหงายเกือบคว่ำหงายเกือบขวางนะครับ พระเศียรเอียงหงาย พระเศียรเอียงหงายเกือบขวางสองรูปแบบมาให้ดูกันในคลิปนี้ ท่านใดชอบก็กดไลค์ท่านใดชอบก็กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ ทางช่องของเรานำมาให้ชมนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบ ข้ามไปได้เลยไปดูช่องอื่นนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เราจะให้ดูแบบเอียงหงายนะครับ เราจะให้ดูแบบเอียงหงายธรรมดาก่อนนะครับ เอียงหงายธรรมดาก็จะมีอยู่ทั้งหมด9เหรียญนะครับ9เหรียญเราก็จะหยิบมาทีละเหรียญทีละเหรียญให้ดูนะครับ อยู่ในมือเลยนะครับ ไม่ต้องหยิบ มันจะมีเหรียญทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าปะปนกันนะครับ ก็ดูกันจ่าๆไปเลยในคลิปนี้ ดูเหรียญรุ่นเก่าก่อน ปีพ.ศ. 2538 ดูเหรียญเอียงหงายดูแบบไหน <coughs> ก็ไปดูด้านหน้าจับด้านหลังจับรูปวัดตรงขึ้นแบบนี้นะครับ หมุนไปดูด้านหน้า นะครับ เอียงแบบนี้เขาเรียกว่าเอียงหงาย ช่องอื่นๆเขาไม่ได้เรียกเหมือนช่องเรา นะครับ เอียงแบบนี้ช่องเราเรียกว่าเอียงหงาย นะครับ เหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สอง เหรียญที่สองก็เพิ่มความเอียงขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับแต่อยู่ในลักษณะของเอียงหงาย <coughs> เหมือนเดิม นะครับ ต้องขออภัยนะครับเสียงไม่ค่อยดีไม่สบาย เสียงออกจะแหบๆพายุเข้านะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน สองเหรียญแล้วนะครับ เหรียญที่สาม ถ้าใครชอบเหรียญพระเศียรเอียง ไม่ว่าจะเป็นเอียงแบบธรรมดาหรือว่าเอียง เกือบขวาง ไม่ว่าจะเป็นแบบคว่ำแบบหงาย นะครับสนใจ เราก็ยินดีแบ่งปัน นะครับ เหรียญที่สี่แล้วนะครับสี่เหรียญแล้วนะครับผ่านไป เหลืออยู่ห้าเหรียญ เราจะให้ดูจะๆดูทั้งหมด นะครับ ไม่ได้นำแบบภาพมาวิ่งผ่าน ช่องของเราไม่ทำแบบนั้น เราจะให้ดูสดๆแบบนี้ นะครับ FC ชอบ หลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามา เอาเหรียญแปลกมารีวิวให้ดูหน่อยเอาเหรียญแปลกมาไลฟ์สดให้ดูหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ดูแล้วถ้าสนใจ อยาก จะสะสม ทางช่องของเราก็ยินดีแบ่งปัน ติดต่อมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์เราก็มีอยู่2เบอร์ 063 712 5266 เบอร์ไลน์นะครับ ไลน์เท่านั้น โทรมาไม่มีใครรับ นะครับ เราก็จะเข้าไปอ่านข้อความที่ท่านทักมา พูดคุยตกลงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อขาย เรื่องของราคาการซื้อขาย นะครับ ราคาถูกใจก็ซื้อไปไว้เก็บสะสม ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันเราไม่ซีเรียสในเรื่องลักษณะของการซื้อขายกับ FC กับท่านผู้ชม นะครับส่วนหนึ่งนะครับก็ได้ความรู้ ได้เห็นได้ชมได้ดูในลักษณะของเหรียญที่ไม่ใช่ธรรมดา ทางช่องของเรานำมาให้ท่านผู้ชมดู นะครับ ทางช่อง เหรียญร9นะครับ เหรียญที่ท่านดูก็เป็นเหรียญร9ล้วนๆที่พิเศษหน่อยก็คือเป็นเหรียญไม่ธรรมดา นะครับ อันนี้เอียง ธรรมดาเอียงหงายธรรมดา นะครับ จำนวน9เหรียญก็ดูผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับต่อมาก็จะมาดูเหรียญ แบบเอียง หงาย ไม่ธรรมดา <coughs> เกือบขวาง มีอยู่4เหรียญ ก็เพิ่มความเอียงขึ้นอีกนะครับแต่ในลักษณะหงายเหมือนกัน นะครับเพิ่มความเอียงก็คือเกือบขวาง นะครับเอียงหงายเกือบขวาง เหรียญที่1เหรียญที่2เหรียญที่2สนใจก็ เพื่อนๆทักเข้ามากันนะครับ ราคาเราก็พูดคุยกันทางไลน์ ชอบแบบไหนเอียงคว่ำเอียงหงายเอียงเกือบขวาง นะครับจำนวนกี่เหรียญ ราคาเท่าไหร่ นะครับ เหรียญสุดท้าย ราคามันก็ขึ้นอยู่กับ คนซื้อและคนขายนี่แหละ นะครับก็พูดคุยกันได้ ถ้าอยากได้ไปสะสม ถ้ากลุ่มของท่านเล่น เหรียญลักษณะแบบนี้ หรือลักษณะทั่วไป <coughs> ที่ไม่ธรรมดา ก็ สามารถ ไปต่อได้ในกลุ่ม ทางช่องของเรายินดีแบ่งปันให้ นะครับ ถ้าเข้ามาก็แล้วกัน ครับสำหรับ คลิปนี้ ใช้เวลามาก็ ยาวพอสมควร ก็ต้องขอลาท่านผู้ชม ทุกท่าน ไปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ คลิปต่อไป ท่านผู้ชม อยาก จะดูเหรียญแบบไหน ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ